วันก่อนวันหยุดเนี่ยครับเขาก็จะดูไว้แล้วว่าที่ไหน น่าไปบ้าง
อ่าเรื่องที่เปิดเผยได้เปิดเผยไม่ได้นะครับเรื่องเรื่องไหนเปิดเผยได้คนรู้จักเราก็ไม่เอามาลงหรอกแต่เรื่องไหนลึกๆเปิดเผยไม่ได้โดมบอกอันนี้ไม่เอานะเราลงหมดแล้ว
ใช่ อ่า เราลงให้เราลงให้เราลงให้ เราลงให้
เราลงให้เราลงให้
เราอยากให้เราอยากให้ทุกคนรู้จักพี่โด่งมากยิ่งขึ้น
รู้จักมากขึ้นใช่แล้วเราจะเราจะรักโด่งอ่ะ
ชื่อรายการเลยนะครับ
อยากรู้เรื่องเพื่อนค่ะ
อยากรู้เรื่องเพื่อน
เปลี่ยนชื่อไหมครับ
จริงๆอันเนี้ยมันมันแปลได้สองความหมายในชื่อรายการเราอ่ะอยากรู้เรื่องเพื่อนบางคนก็รู้สึกว่าเราเป็นแอบฟังเรื่องใครสักคนหรือเปล่าแต่จริงๆก็คือแบบอ่าคนที่มาเนี่ยหลักๆก็คือต้องเป็นเพื่อนของเราอ่ะแล้วก็
อ่าใช่
เราใช้กับการคำถามนี่แหละก็คืออยากรู้เรื่องเขาก็คืออยากรู้เรื่องเพื่อนของเราอ่าโอเค
อยากรู้เรื่องเขาเราอยาก ใช่เราอยากรู้จัก
เออเออแต่คนที่คนที่ดูอยู่น่าอยากรู้เรื่องเพื่อน
พี่มากยิ่งขึ้นนะ ใช่
เราเล่นเราเล่นเราเล่นโอเคเดี๋ยวจะไม่มี อี พีหน้า
ใช่ แล้วมาปุ๊บอีพี
อุตส่าห์เตรียมตัว
อีพีตัด
อีพี หน้าไว้แล้วด้วยไง ฝากช่องทางติดต่อหน่อยว่าแบบคนจะรู้จักโด่งได้ยังไงเอาย้ำอีกทีหนึ่งก็คือ
อ่า
เล่นเล่นอะไรบ้างตอนนี้ social network ก็คือ Facebook หลักๆมีแน่นอน
อ๋อ Facebook ครับมี Facebook
Facebook นี่ติดตามได้กี่ Facebook มีกี่เพจ
Facebook ตอนนี้มี Facebook หลักนะครับ ก็คือเป็น Facebook ส่วนตัวนะครับ
อ่า
ชื่อ Facebook โด่งจิรายุนะครับ
อ่า
แล้วก็แฟนเพจก็หยกแฟนเที่ยว
จบแฟนเที่ยวนะครับ
นะครับ
เที่ยว
รายละเอียดของการติดต่อรีวิวก็มีหน้าเพจได้เลยนะครับสามารถติดต่อตรงนั้นได้เลย
ครับผม
แล้วก็
อ่า
อินสตาแกรม
มี TikTok ไหมอ๋อ Instagram ก่อน
อ่าอินสตาแกรมครับก็โด่งจิรายุนะครับ
อ่า ครับ
อ๋อหยกแฟนเที่ยวตอนนี้ ฝากยอดติดตามนะครับตอนนี้ตอนนี้จะเข้าสองหมื่นแล้วครับ
อ่าฝาก
อ๋อ
ก็ต้องขอบคุณมี สมาชิกในที่เขาติดตามผมนะครับช่วยกันแชร์เวลาผม
ครับ
อืม
โพสอะไรเขาก็ช่วยกันแชร์เนี่ยครับก็ขอบคุณมากครับ
ครับ อ่าแล้วอ่า Facebook ก็โด่งจิรายุนะครับภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ใช่ครับ ภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษแล้วก็หยกแฟนเที่ยวนี่ภาษาไทยเลย
ภาษาไทย
ภาษาไทยเลยครับ
อ่าพิมพ์เลยหยกแฟนเที่ยว
เลย
ใช่ขึ้นเลยครับเจอ
แล้วก็ อ่าอินสตาแกรมก็จะเป็น
อ่า
ชื่ออะไรนะครับ
จิรายุเหมือนกันเลย
ชื่อโด่งจิรายุเหมือน
โด่ง
อ๋ออยู่จิ
กันครับ
จิรายุเหมือน
รายุ
ครับ
กันอ่าแล้วก็
TikTok ก็ตอนนี้
TikTok นะ
TikTok ก็มีครับของโด่งจิรายุเหมือนกันครับชื่อชื่อเหมือนอ่าแล้วก็ตอนนี้
ครับ
มี TikTok ของเพจหยกแฟนเที่ยวนะครับ
อืมโอ
อืม
ตอนนี้
เค
เพิ่งเริ่มทำครับก็ตอนนี้ยอดติดตามก็ เกือบ สองพัน สามพัน แล้วครับนี่ฝากฝากด้วยเพิ่งเริ่มทำเมื่อเดือนที่แล้ว
อ่าก็แอดมินก็เข้าไปก็จะเป็นโด่งกับแฟนก็หรือไม่ก็มาศูนย์
แฟน
FORD MSK นะครับเจอน้องโด่งแน่ๆแล้วก็เป็นเอส
ใช่
เอ หลักที่แบบมาแบบทุกคนต้องแบบอ่าผ่านศูนย์บริการต้องเจอต้องเจอต้องเจอโด่งต้องเจอโด่ง
ใช่ค่ะต้องเจออยู่แล้วนั่งอยู่ตรงนั้น
ฝาก YouTube ด้วยครับอีกอย่างหนึ่ง YouTube
เออใช่ YouTube
อ่าใช่
YouTube ตอนนี้
อ่า
YouTube ก็ติดตามจะครบ สี่หมื่น แล้วครับงั้น
โอ
อืม
ก็ฝากด้วยครับเดี๋ยวทยอยลง
้
ครับ
ผลงานลงไปเรื่อยๆครับตอนนี้กำลัง
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ใน
<laughs>
เวลาเราโพสต์วิดีโอนี้
ใต้คลิปเลยครับ
ใช่
อ่าใต้คลิปใต้คลิป
อ่า
คติ
ฝาก
คติประจำใจของพี่โด่งทุกวันนี้คืออะไรคะ
คติประจำใจแล้วครับ
ใช่
ผมว่ามันก็เหมือนเหมือนกับทุกคนนะครับก็ ทำวันนี้ดีที่สุดนะครับอนาคตไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตาม
ครับ
ไม่ว่าจะเจออุปสรรคนะครับ ปัญหาในชีวิตผมว่าอันนี้เจอทุกคนครับ แล้วแต่เราครับว่าเราจะข้ามมันไปให้ได้ยังไงนะครับ
ครับ
ก็สู้ๆนะครับทุกคนผมก็สู้ๆเหมือนกันครับ
โอเคขอถามนิดนึง ว่าที่บ้านที่บ้านคิดยังไงถ้าเราอยู่ดีแบบเราเราเราพาแฟนผู้ชายเข้าไป
ไม่ได้พูดอะไรเลยครับ คือ
แฟนพูดให้หมดเลย
ไม่ไม่
เข้าไปเข้าไปแล้วพ่อครับสวัสดีครับพ่อ
คือแก คือพ่อแม่แกแก
พ่อครับพ่อ
ใช่มีไปถึงปุ๊บพ่อสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
พ่อเลย ผมไม่พูดอะไรเลย
แฟนหนูก็
เออเกินไปอ้าวต่อต่อต่อไง
ก็ส่วนมากแกก็จะเห็นเอง
อ่
อ่
นะครับ
า
า
ว่าเราเราอาจจะแบบ เอ่ออยู่ใน ยังไงนะไม่ไม่ไปทะเลทลายอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ให้อยู่สายตาแกตลอด จนไม่ต้องพูดอะไรครับแกก็รู้
ครับ
รู้รู้